ท่านด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่งานล่อง นาวารสโอชานะครับผมจาก Halal Goodies นะครับผมวันนี้นะครับมาจัดงานอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับผมชั้น 3 นะครับอยู่หน้า food court ตรงนี้เลยนะครับน่าจะเป็นที่ที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้จักอยู่แล้วผมแล้วก็มีบูธอาหารนะครับเยอะแยะมากมายเลย และที่สำคัญฮาลาลทุกบูธเลยนะทุกคนแถมยังมีแบบโอ้โหของกินของใช้ชั้นนี้ครบเครื่องจริงๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม เปิดมานี่ก็จะเห็นเลยนะบูธนะครับ Halal Goodies นะถ้าเห็นนะครับอันนี้ร้านมีพิซซ่านะครับผมก็จะขายพิซซ่านะครับมีแบบหลายเมนูเลยที่สำคัญนะครับราคาย่อมเยานะครับจะซื้อยกถาดหรือว่าจะซื้อเป็นชิ้นเนี่ยมีหมดนะครับมีทุเรียนด้วยนะครับสวนทุเรียนลุงมาศนะฮะแล้วก็ฝั่งนู้นจะมีขายขนมนะครับขนมแบบเป็นขนมอินเตอร์นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีเป็นขนมแบบหายากนะขนมจาก TikTok เดี๋ยวผมพาไปดูก็ได้นะฮะ มาเลยนะครับ โอ้โทษทีฮะโอ้ขอมาอัพ โอเคนะครับผมนี่เลยนะครับวันนี้เป็นเย็นของวันศุกร์นะฮะย้อนยิ้มขนมโบราณนะครับผมอุ้ยมีหน้ากาก Squid Game ด้วย นะฮะเพิ่งออกใหม่เลยอินเตอร์มากเลยสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ อันนี้นะครับเค้กวิเศษ Family น่าจะเป็น homemade นะถ้า ผมเดาไม่ผิดนะฮะน่าจะเป็น homemade น่าทานมากๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมมี My Strawberry นะครับผมร้านนี้ก็อร่อยข้าวเหนียวมูนบ้านพุ่มหิรันนะครับผมเป็นขนมโบราณนะ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมข้าวเหนียวหน้ากลอยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับนี่เลยนะฮะมีหลายอย่างมาก ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ผมแบบชอบมากๆเลยนะครับผมชื่อร้านอารีนาอาหารเหนือไม่ค่อยมีนะทุกคนอาหารฮาลาลที่เป็นอาหารเหนือเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยมีนะครับนี่เป็นไลฟ์สดครับของที่งานครับผมทักทายได้เลยทักทายได้เลยนะครับ My Strawberry นะครับผมที่บอกไปนะครับ My Strawberry ก็มา2บูธเลยนะครับผมนี่ลูกค้าเยอะแยะมากมายนะครับ มีช็อกโกแลตดูไบนะครับมี double choc มีโอ้โหหลายอย่างมีผลไม้เคลือบช็อกโกแลตนะฮะ อุ้ยร้านยืนย่างผมข้ามร้านยืนย่างมา เดี๋ยวขออนุญาตพามาดูนี่ก่อนนะฮะ เฮ้ยร้านนี้คุ้นๆนะเดี๋ยวค่อยมาดูนะฮะ <laughs> อันนี้ร้านยืนย่างนะครับผมก็ขายหลายอย่างมากมีแซนด์วิชโบราณนะครับมีไส้กรอกนะฮะ นี่ย่างให้สดๆร้อนๆเลยนะครับชุบ จิ้มจิ้มจุ่มน้ำจิ้มนะครับผมแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอร่อยอร่อยไปเลยนะครับ แล้วก็นี่ร้าน At Home Delicious Halal นะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้พิเศษนะครับพิเศษมากๆเลยผมได้คุยกับบางเจ้าของด้วยนะครับแกมี beef Wellington ด้วยทุกคน beef Wellington ร้านมุสลิมผมว่าผมยังไม่เคยเห็นร้านไหนนะครับร้านนี้ก็มางานฮาลาลกูดี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็มีขนมเบื้องคุณไซนับร้านนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับผมเป็นร้านดังนะครับในหมู่มุสลิมของเราพี่น้องคนไหนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยก็สามารถมาได้เพราะว่าอาหารเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับผมของมุสลิมทำอร่อยมากๆน้ำส้มบ้านไร่ร้านนี้ทานแล้วผมดื่มแล้วนะฮะบอกเลยว่าไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมฮะกะไม่ใส่น้ำตาล น้ำส้มแท้ 100% นะครับโหเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยเมื่อวานนี้ผมลองดื่มไปอร่อยมากครับผม นี่ทาร์ตไข่10 แถม 1มีหลายอย่างมากเลยฝั่งนู้นนะครับมีขนมเบื้องมีขนมไข่เนาะ บอกเลยหอมมากๆหอมเตะจมูกมากเลยนะฮะ แล้วก็นี่นะครับ โกโชซูชิใช่ไหมครับพี่โกโชมีเชฟมาด้วยฮะมีเชฟมาด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยมีเมนูเยอะแยะมากมายนะครับเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับมีตั้งแต่ เมนูเยอะมากอะเมนูสักประมาณ 50-60 เมนูได้เลยนะฮะ ลลิตาฮาลาลฟู้ดนะฮะร้านลลิตาฮาลาลฟู้ดนะครับผมร้านนั้นนะฮะเป็นร้านอาหารเกาหลีนะครับผม เดี๋ยวเราจะรีวิวรอบข้างแล้วเราจะพาไปดูบูธหนึ่งที่บอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะ นี่คือร้านขนมจีนนะครับผมกันเองฟาริดาฮาลาลนะครับผมก็จะขายน้ำขนมจีนน้ำยานะครับ หายากเหมือนกันไม่ค่อยมีร้านมุสลิมที่แบบขายแนวนี้นะเพราะฉะนั้นมาได้เลย 3-13 นะทุกคนที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับฝั่งนู้นเป็นร้านขายน้ำผึ้งมะนาวอร่อยมาก โบกมือหน่อยครับบางแบบเสียงวิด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 ทั้งวันเลยนะครับร้านนี้สุดยอดเลยนะครับผม พาไปดูได้ฮะดูได้ฮะ พานป่าหาผึ้งนะครับผม สลามอะลัยกุมนะครับ โอเคนะฮะแล้วต่อไปนะครับเป็นร้านของผมเองนะฮะทุกคนนะครับมาเปิดนะครับปูคลุกหมี่จากวิยะแครบนะครับผมนี่เลยที่ทุกคนเห็นนะครับผมมีซาลาเปาปูนะครับ3ลูก100 บาทปูเน้นๆเลยนะครับเกี๊ยวปูก็ปูเน้นๆแน่นอนรับประกันเลย นะครับผม1กล่อง7ชิ้นนะนี่ซาลาเปาจ้อปูทอดมันปูไฮไลท์คือปูคลุกหมี่นะครับผม3ปูและเส้นบะหมี่นะฮะห่อกันสดๆตรงนี้เลยนะครับผมห่อกันสดๆตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ให้ทุกท่านได้ทานรับรองรับประกันความอร่อยแน่นอนนะครับห่อสดๆทั้งจ้อปูทั้งอะไรด้วยนะฮะอยู่ตรงนี้เลยและนี่เราอยู่กับเจ้าของร้าน
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะฝากปูฮูมีด้วยนะคะ <laughs>
โอเคฮะไปกันต่อไหมฮะ
ไปค่ะไป
โอเคนี่นะครับเราก็จะสังเกตไม่ยากทุกคนอยู่หน้า food court เลยนะฮะตามผมมาเลย ร้านต่อไปนะครับ ร้านนี้นะครับบีนัท superfood superfood จริงๆนะครับ ทุกคนครับ เพราะว่าเป็นผลไม้อบกรอบนะครับ ผมใครสายสุขภาพนะครับ มาร้านนี้เลยมันหนึบแท้100%ด้วยใช่ไหมฮะกะโอเคครับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับ นี่เลยนะครับโปร1แถม1บอกเลยว่ารอบนี้เขาจัดโปรกันมาแบบเต็มที่เลยนะครับ บางหวังปลาหมึก ผมพูดตรงๆว่าสลามุอะลัยกุมนะครับ ผมสลามุอะลัยกุมนะครับ นี่เลยครับ แนะนำได้เลยจ้ะนี่เป็นไข่ปลาหมึกนะครับ ผมมีเนื้อด้วย โอ้โห น้ำจิ้มรสเด็ดแน่นอนนะครับ สีแบบนี้นะครับ ไส้กรอกอีสานเนาะโอเคครับ แล้วก็นี่เลยจีรพันธ์นะครับ ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ ผมจีรพันธ์บอกเลยว่าเรื่องรสชาติเนี่ย ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าเขาเป็นต้นตำรับอยู่แล้วนะครับ ผมหลาย ๆ ท่านเคยลองชิมมาตรฐานนี่สุดยอดใครชอบทานไก่ย่างเนื้อย่างนะครับ ร้านนี้นี่มีข้าวหมกด้วย มีข้าวหมกด้วยนะครับข้าวหมกก็อร่อยมาก ย่างกันสดๆร้อนๆเอาพี่ซามเลยกุ้มครับ พี่จำผมได้ไหมเราเจอกันที่ภูเก็ตอ้าวโอเคโอเค ขายดีไหมฮะขายดีไหมฮะ
ได้อยู่
เจอทุกที่เลยเหรอครับ โอ้โหนี่มาดูที่ร้านชอบย่าง โอ้ชอบย่างนะครับ ผมโอ้โหดูถ้าเกิดใครมองหาร้าน
ใช่จ้า
วะอะลัยกุมสลามครับ ดูหัวไก่ได้เลยนะฮะใส่หัวไก่ด้วย
เพราะว่ามีลูกชิ้นไก่ย่างจ้า
อ๋อโอเค มีลูกชิ้นไก่ย่างนะฮะก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่จ้า
เป็นภูเขาไฟนะนี่น่าจะร้อนๆเลยนะทุกคน แล้วก็เป็นลูกชิ้นนะโอ้เยอะแยะมากมาย ชอบทานง่ายๆ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามาหาของทานเล่นนะครับ งานฮาลาลกู๊ดดี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 นี้นะครับ สามารถมาได้เลยของกินเยอะมากทุกคนบูธเยอะมากนี่ผมยังเดินไม่ถึงครึ่งเลยนะ เดี๋ยวมีอีกนะครับ เดี๋ยวตามไปดูเลยตามไปดูเลยนะฮะ นี่ลูกชิ้นปลาสองพี่น้อง ลูกชิ้นปลาเยาวราชไหมฮะ อ๋อไม่ใช่เยาวราชแต่ว่าก็ดูนะครับ นี่คนของคนมุสลิมของฮาลาลแบบนี้ไม่ค่อยมีนะ ผมว่าน้อยมากเลยใช่ไหมฮะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ มีปลาหลายแบบเลยนะครับผม นี่ริฟะไลฟะอ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าอะไรฮะริฟา
ใช่
ริฟายริฟายริฟาย Kitchen นะครับผมก็โอ้ยเป็นอาหารอินเตอร์ทุกคน เป็นเคบับแท้ๆเลยชาวาม่าแท้ๆเลยทุกคนชาวาม่าแท้ๆมีบริยานี่นะครับข้าวแบบเนื้อ โอ้โหโหสุดยอดดูดิดูดิน่ากินมากเลยโอ้โอ้น่ากินมากเลยมาชาอัลลอฮ์สลามอะลัยกุมครับสลามอะลัยกุมครับ <laughs> โอ้อัลฮัมดุลิลละน่ากินมากน่ากินมาก สงขลาบ้าบินโอ้ยสงขลาบ้าบินดูฮะมีหลายไส้ด้วยนะครับ สงขลาบ้าบินนะครับโอ้นี่มีกล่องสวยงามโอ้โหร้านนี้ทำดีมากเลยครับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับ โอ้โหมีของหวานนะทุกคนเมื่อกี้เดินของคาวนี่เจอของหวานแล้วนะฮะ ของหวานอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมชอบมากเลยนะครับ สออับดุลลา ร้านสออับดุลลานะโอ้ยร้านนี้ ถ้าเกิดคนที่ชอบไปงานเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าร้านนี้เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับผมไปงานไหนก็ได้ทานแล้วก็ขายดีนะครับ ตอนนี้เหลือเท่านี้แล้วเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห อะไรนะ
ไม่เยอะค่ะแล้วไม่เยอะ
เหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมตอนนี้ 6:30เวลากำลังดีนะครับ เวลากำลังดีก็หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็เสร็จอัสรีเลิกงานนะครับผมแล้วก็มาที่แฟชั่นนะครับ บอกเลยว่าให้รีบมารีบมานะครับผมเดี๋ยวมีวันเสาร์อาทิตย์ที่ตรงกับพรุ่งนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่นะพี่5วันเสาร์อาทิตย์ที่ 5 ที่ 6 นะครับผมมาได้เลย รับประกันว่าคึกคืนแน่นอนนะครับคึกคืนแน่นอน พิซซ่าล้อบอยโอ้โหนี่ร้านพี่ชายผมเองนะครับผมอัสสลามุอะลัยกุมนะครับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับ นี่ร้านพี่ชายของผมเองนี่โอ้โหผัดสด ผัดสดๆเลยเหรอครับ อันนี้สปาเกตตี้อะไรฮะเชฟ
สปาเกตตี้ไส้กรอกรมควันครับ
โอ้โหไส้กรอกลมควัน มีพิซซ่ามาด้วยนะครับ โอ้โหมีพิซซ่ามาด้วย อบสดๆเลยมีตู้อบมาด้วยเหรอใช่ไหมฮะ โอ้ อบสดๆตรงนี้เลยนะครับ ร้อนๆตรงนี้เลยนะครับผม นี่เมนูนะฮะพิซซ่านะครับ เยอะมากสปาเกตตี้เยอะมากนะครับ มี UFO Burrito Chicken นะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ร้านเชฟยิดนะครับพิซซ่าล้อบอยนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักเชฟยิดอยู่แล้ว เดี๋ยวไปฝั่งนู้น บังเสือเกี๊ยวซ่าทุกคน บังเสือเกี๊ยวซ่านะครับผมเกี๊ยวซ่าฮาลาลนะครับ สูตรจากญี่ปุ่น ผมเดินผ่านหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ได้ทานเพราะว่าเลือกทานไม่ทันจริงๆนะครับ เยอะมากๆเลยสลามอะลัยกุมนะครับ นี่ บังเสือเกี๊ยวซ่าฮาลาลไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้แน่นอนทุกคน แล้วก็วันนี้มาทำให้สดๆร้อนๆนะครับ สามารถมาซื้อได้แบบร้อนๆได้ทานร้อนๆแบบนี้เลย อร่อยแน่นอนนะฮะดูท่าทางอร่อยแน่นอนเลย มีแบบแช่แข็งด้วยไหมฮะ
มี frozen แช่แข็งด้วยค่ะ
โอ้มี frozen ขายด้วยนะครับผมโอ้ใครอยากทำนะ ไม่จำเป็นต้องมากินอย่างเดียวนะ ผู้ประกอบการมายังได้เลยนะครับผมบังเสือเกี๊ยวซ่าสลามอะลัยกุมนะครับผม ติ๋มปลาสลิด นะฮะติ๋มปลาสลิดอันนี้ก็เป็นของสด มีของสดขายด้วยทุกคน มีของสดขายด้วยมาชาอัลลอฮ์นะครับ มาชาอัลลอฮ์เลย มีหนังปลาสลิดมีโอ้โหหลายอย่างเชียงปลาสลิดนะฮะของสดนะครับ สวัสดีนะครับโอ้ยนี่ไข่หมึก ไข่หมึกนี่โอ้โห ปะทะกันเลย <laughs> กับเมื่อกี้อัสสลามุอะลัยกุมนะครับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับ อ๋อไข่หมึกสนั่นไข่หมึกนะฮะตรงนี้อยู่หน้าช็อปหัวเว่ยนะครับผมอยู่หน้าช็อปหัวเว่ยนะฮะนี่เลยนะครับ มีไข่หมึกแล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ด ๆ แบบนี้นึ่งสดๆร้อนๆเลยนะครับผม คิดเช่นทุกคน ร้านนี้ก็ร้านดัง ผมมาซื้อไปแล้ว ผมลองทานไปแล้วนะฮะ เมนูที่ผมทานไปเมื่อวันก่อนเป็น ตัวลิ้นวัวผมทานไปเมื่อวานนะฮะลิ้นวัว อร่อยมาก ลิ้นวัวนิ่มมากเลยนี่ดูทรงพี่ๆน่าจะเพิ่งได้พักเลยนะฮะ เพิ่งได้พักเลยไหมพี่ <laughs> ขายดีใช่ไหมครับอัลฮัมดุลิลละห์โทษครับโทษครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับอร่อยอร่อยแล้วก็นี่แซนด์วิชเป็นไฮไลท์ของเขา นะครับผม786โรตีชาชัก มีโรตีนะฮะ มีโรตีชาชัก พร้อมเลยนะครับผมแล้วก็ตีแป้งสดๆตรงนี้เลยนะครับชาชักนี่บังทำคนเดียวเลยเหรอครับเนี่ย โอ้มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ขายดีมาก นะครับ โอ้โหมีของฝากมีน้ำพริกเนี่ยใครชอบนะฮะแบบนี้ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะ มีแต่ร้านมุสลิมที่แบบไม่ค่อยมีนะครับที่มางานนี้นะครับ ปลานี้ก็ไม่ค่อยมีฮาลาลนะนี่ผมชอบมากเลย ปลาหวานปลาหวานใช่ครับโอ้โหใครชอบทานนะครับเป็นขนมที่หาทานยากแล้วกันนะครับหาทานยากนะครับ น้ำพริกกลางดงน้ำพริกกุ้งเสียบมะขามอ่อน โอ้เปรี้ยวปากทุกคนเปรี้ยวปากเปรี้ยวปากนะฮะมีให้ชิมด้วย ลองชิมได้ด้วยได้ฮะได้ฮะ
ไตปลาอร่อยนะคะ
ไตปลาใช่ไหมจ๊ะ
แนะนำเลยนะคะไตปลาค่ะ อ๋อ
มาจากสะใจค่ะ
ไตปลารสจัดนะคะ
บิสมิลลาห์ โอ้โห อร่อยอ่ะ อร่อยครับ
แล้วหล่อขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
<laughs> อร่อยมาก อร่อยครับ อัลฮัมดุลิลละห์ มาได้นะทุกคนน้ำพริกมุสลิมนาเดีย ไปกันต่อเฮ้ยอร่อย อร่อยอร่อยครับ ดูคนนะครับโอ้โหนี่เริ่มคึกคืนแล้วนะ เริ่มคึกคืนแล้วนะฮะ อยากให้ทุกคนมานะครับงานดีๆแบบนี้นะครับวันที่3ถึง13นะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งวันที่3ถึง13กรกฎาคม68ที่ชั้น3แฟชั่นไอแลนด์นะครับถ้าไม่มาเราจะพลาดนะครับเพราะว่าร้านอาหารเยอะมากๆเลย นี่คือร้านขนมชั้น8ริ้วนะฮะขนมชั้น8ริ้วเป็นขนมไทยเนาะมีหลายอย่างเลยมีขนมฟักทองมีขนมชั้นขนมครกนะฮะผม ขอบคุณมากนะครับอร่อยมากเขียนแบบนี้เลยนะครับ เชิญติ่มซำฮาลาลเอ๊ะร้านนี้ไม่เคยเห็นเลยนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมนะครับ โอ้เมนูเยอะแยะมีติ่มซำด้วยใช่ไหมฮะ
จะเป็นหน้าร้านนะคะ ถ้าเป็นที่นี่จะมีแค่ซาลาเปา
อ๋อหน้าร้านที่ไหนครับ
อยู่ที่บางบัวทอง
บางบัวทองโอ้โหนี่มาออกจากบางบัวทองมาเลยนะทุกคนรอบนี้เขาเอาซาลาเปามานะแต่ซาลาเปาก็เยอะมากเลยอะ เป็น10กว่าไส้เกือบ20ไส้นะทุกคน มาอุดหนุนได้นะฮะเชิญติ่มซำฮาลาลนะครับผมอันนี้คือลาซานญ่านะครับผักขมอบชีสลาซานญ่าเนื้อลาซานญ่าแฮมเห็ดเพนเน่แฮมชีสเนี่ยโอ้โหนี่ผมไม่เคยกินเลยเพนเน่แฮมชีสนี่คืออินเตอร์มากทุกคน อุ้ย มาตรงนี้แบบ contrast เลย contrast เลยซามเลยกุ้มครับบังครับทำเลยกุ้มครับ มี contrast เลยนี่ลาบทอด ทำเลยกุ้มครับโนนี่ลาบทอดนะครับ ปั้นสดทอดสด โอ้ยพริกอย่างนี้คือกินกับลาบทอดนี่คือสุดๆแน่นอนนะครับผมอินชาอัลลอฮ์นะครับขายดีๆนะครับเดี๋ยวมาอุดหนุนนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ นานาเชียงใหม่ฮาลาลฟู้ดทุกคน อุ้ยนี่ก็อาหารเชียงใหม่อาหารเหนืออีกแล้ว ผมมี choice ให้เลยอ่ะอยากทานอาหารเหนือมี2ร้านแล้วนะทุกคนนะ ไม่ค่อยมีนะ อันนั้นคือเมนูอะไรติดกระดูกอ่ะโอ้ยติดกระดูกแหนมติดกระดูกเอาเลยฮะเอาเลยฮะ ทำเลยกุ้มครับเอาแหนมติดกระดูกอุ้ยน่ากินมาก โอ้โหมาชาอัลลอฮ์ โอ้ทำเลยกุ้มครับทำเลยกุ้มนะครับโอ้โหร้อนๆใหม่ๆสดๆเลยทุกคน มาอีกต่อไปนะครับร้านขนมจีบฮารีฟีนอัสสลามุอะลัยกุมนะครับ นี่ขนมจีบเหรอฮะ นี่ไม่ใช่ขนมจีบธรรมดานี่ขนมจีบนะครับขนมจีบอย่างนี้เลยนะครับผม